โปรไฟล์ส่วนตัวนิดนึงในหลายๆเรื่องเอ่อในหลายๆด้านนะครับ เช่น เช่นนะครับ พี่ๆสามารถที่จะเพิ่มปุ่มได้อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะแค่บอกให้เห็นแล้วกันว่าปุ่มที่ว่าเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คือ Facebook Page พี่ๆสามารถที่จะเมื่อสร้างเสร็จแล้ว อันนี้อันนี้กรณีสร้างเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้เรายังสร้างไม่เสร็จ แต่ว่าแค่ให้แค่ให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ว่าพี่ๆสามารถทำอะไรได้นะครับ พี่ๆสามารถเพิ่มปุ่มได้ครับ มันจะมีปุ่มตั้งแต่อะไร จองเลย โทรเลย ติดต่อเรา ส่งข้อความหาเรา อ่า ใช้แอปนะครับ เล่นเกม ซื้อเลย สมัครใช้งาน รับชมวิดีโอ ส่งอีเมล หรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็เลือกไปตามอย่างที่อย่างที่สี่ข้อแรกที่เราถามตอนเช้า เราต้องการจะทำการตลาดไปเพื่ออะไร อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการจะแบบว่าทำการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขาย ก็แน่นอนโทรเลยซื้อเลยจองเลยแบบเนี้ยนะครับ เหมาะ นึกออกไหมครับ นะครับ ซื้อเลยถ้าถ้าถ้าเป็นลักษณะของของของพี่ที่เปิดร้านกิฟต์ช็อป ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ให้เบอร์โทร เพราะซื้อเลยไม่ได้เราไม่ได้ขายออนไลน์ อ่ะ กรณีซื้อเลยนี่ต้องเป็นประเภทที่ว่าเราเรามีเรามีเรามีขายของช็อปออนไลน์อยู่ แล้วกดซื้อเลยมันถึงจะเชื่อมเข้ามานะครับ มันอยู่ที่แผนแผนการตลาดเราละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการแค่ว่าอยากจะให้เขามาเยี่ยมร้านเราอ่ะนะครับ ก็อาจจะให้ข้อมูลติดต่อเราเป็นต้นนะครับ แล้วก็ปุ่มโทรเลยเนี่ย มันจะใช้ได้กรณีที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือเข้ามาเพจเรานะครับ ข้อดีคืออะไร กดปุ่มโทรเลย ความเป็นสมาร์ทโฟนเนอะ มันก็จะเชื่อมเบอร์โทรศัพท์ที่พี่ฝังเอาไว้เนี่ยครับ ออกมาให้เป็นโทรศัพท์เลย แล้วมันก็จะโทรมาร้านเราได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับธรรมชาติของธุรกิจพี่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจองคิวร้านนวด หรือว่าโทรมาถามทางที่จะมาร้านกิฟต์ช็อปนะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของหมากรุก ก็อาจจะเป็นลักษณะของส่งข้อความนะครับ หรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ย ก็เป็นการขยายฐานลูกค้านะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อสารไปนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะจบเนี่ยนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการบูสต์ละนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่จะเริ่มเสียเงิน อย่างที่เรียนนะครับ การสมัครในตอนนี้ไม่ทำให้ใครเสียเงินให้ Facebook ทั้งสิ้นนะครับ ต่อให้สมัครแล้ว แก้ไขข้อมูลแล้วใช้จริงแล้วถ้าไม่มีการบูสต์ก็ยังไม่เสียตังค์อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นพี่สามารถที่จะสมัครเข้าไปปรับแต่งใส่เบอร์โทรใส่อะไรอย่างที่ผมคุยทั้งหมดเนี่ยขั้นตอนทั้งหมดไม่เสียตังค์ นะครับสามารถที่จะเริ่มโพสต์ก็ไม่เสียตังค์ แต่เมื่อมีการบูสต์โพสต์เมื่อไหร่เริ่มเสียตังค์ อ่ะกติกามีแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติพี่สร้างเพจไปพี่ใส่เนื้อหาไปพี่เอาวิดีโอใส่เข้าไปนะครับเริ่มมีคนมากดไลค์เองตามธรรมชาติ ไม่เสียตังค์ทั้งสิ้น พี่สามารถแชร์โพสต์ตัวเองเข้าไปยังกลุ่มอื่นๆที่เขามีความสนใจในเรื่องคล้ายกันก็ยังไม่เสียตังค์นะครับ ขอบข่ายพวกเนี้ยทำได้ฟรีหมด แต่มันจะเริ่มละถ้าเกิดพี่มองว่าเฮ้ยตามแผนการตลาดคนที่น่าจะเป็นลูกค้าของพี่น่าจะมีอายุ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า น่าจะเป็นผู้หญิง อย่างเมื่อกี้นะน่าจะเป็นกลุ่มคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ น่าจะเป็นคนที่ อยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆคราวนี้แหละครับโจทย์เริ่มมาละ การขยายการตลาดธรรมดาเริ่มยิงไปไม่ถึงคนกลุ่มนี้ คราวนี้แหละครับพี่ต้องเริ่มบูสต์แล้ว ทีนี้ทุกครั้งเนี่ยนะครับผมอยากให้แยกกันให้ออกนะครับ สิ่งที่พี่จะต้องมีก่อนในเพจก็คือเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์พอดีผมไม่มีเวลาในการคุยเรื่องนี้นะครับเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยเป็นไปด้วยอะไรบ้างเป็นไปด้วยรูปภาพก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะเรียนการถ่ายภาพอยู่แล้วในตอนบ่ายนะครับเนื้อหาหนึ่งเป็นรูปภาพก็ได้เนื้อหาอาจจะเป็นวิดีโอก็ได้อัดวิดีโอทำ channel ตัวเองนะครับแล้วก็โพสต์วิดีโอขึ้นไปถือว่าเป็นเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่เราจะสามารถใส่เข้าไปได้ เนื้อหาสามารถเป็นบทความงานเขียนของพี่ก็ได้ เนื้อหาสามารถเป็นกลอนก็ได้ เนื้อหาสามารถเป็นการ์ตูน เห็นไหมการ์ตูนที่เขาเผยแพร่กันเยอะๆแล้วโดนจับกันไปเนี่ยนะครับการเมืองใช้เยอะมาก ก็เป็นเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกใช้เนื้อหาให้เหมาะกับ กับคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราทีนี้พอเวลาพี่โพสต์เนื้อหาไปบนเพจแล้ว ถ้าอย่างที่บอกมันยังไม่มีคนมา คุยอะไรกับเราถึงใจเลยนะครับเพจยังร้างๆเงียบๆเนี่ยสิ่งที่พี่ต้องเริ่มตัดสินใจทำละคือจ่ายเงินเพื่อบูสต์มัน การโพสต์ เสร็จไม่ได้หมายถึงคนจะมาดู การบูสต์คือการโฆษณาจำได้ปะที่เราพูด branding marketing หรือการ branding คือแบรนด์การตลาดและการโฆษณาการบูสต์เนี่ยครับคือการโฆษณาแล้วนะครับการโฆษณาเสียตังค์แล้ว นะครับทีนี้เวลาบูสต์สมมุติว่าเราพี่มีบทความ เกี่ยวกับเรื่องการเดินหมากรุก กลเม็ดในการแก้เกม แบบหนึ่งแล้วกันผมผมคิดเรื่องนี้นะครับแล้วก็หรือ สิบ เทคนิคที่นักเล่นหมากรุกมือใหม่ ควรจะต้องเป็น อ่ะไม่รู้มี สิบ pattern ที่เรียกว่าง่ายต่อการละใช้ แล้วก็ใช้คล่อง แล้วก็ใช้ได้อย่างมือใหม่สามารถเป็นโปรได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค พอพี่เขียนบทความนี้ขึ้นไป ความยาวประมาณหนึ่งหน้า เอ สี่ แน่นอนไม่ค่อยมีใครเห็น ถูกไหมครับ วิธีการที่พี่จะเห็นคือพี่ต้องเอาโพสต์ตัวเนี้ยไปแชร์ต่อเองบนกลุ่มต่างๆ เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือ boost ตัวนี้ครับ เวลา boost พี่ต้องใส่ไว้ให้ได้ครับว่า target ของพี่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เขาอยู่ในพื้นที่ไหน เขามีความสนใจเรื่องอะไร และงบประมาณที่พี่จะใช้กี่บาท ใน Facebook มันก็จะบอกเลยครับว่าถ้าพี่โพสต์ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ภายใน ห้า วัน น่าจะมีคนที่มาเห็นอันเนี้ยโดยประมาณกี่คน ถ้าพอใจแล้วก็กดครับ พี่ก๊อกเชิญ
ขออนุญาตขออนุญาตครับ
ครับผม
อ่าจะสอบถามตรงถ้าเกิดว่าเราไม่เสียตังค์เนี่ยครับจะมีอัตราส่วนคนที่เห็นโพสต์ของเราโดยโดยที่เราไม่เสียตังค์เนี่ยอยู่ที่อัตราส่วนคนมีส่วนร่วมต่อเพจเนี่ยเท่าไหร่อะครับ
อืมเท่าที่ผมลองทำเองน้อยมากครับ
อืม
คือมันแทบจะนิ่งๆเลยอะ เพราะว่าตอนนี้เพจที่พี่เพิ่งสร้างตอนนี้มันไม่มีคนกดไลค์เลยถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเห็นเลย
แล้วถ้าถ้าในกรณีที่เรามีลูกเพจแล้วแล้วเราโพสต์เราโพสต์เฉยๆก่อนอันเนี้ยจะมีคนเห็นคือในลูกเพจจะเห็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เขาเขาเขามีตายตัวไหมครับ
ลูกเพจ ไม่มีตายตัวครับ ลูกลูกเพจของพี่ก๊อกมีกี่คนตอนนี้
อ่าถ้าของหนองคายมีอยู่หกร้อยประมาณหกร้อยครับห้าร้อยเก้าสิบนิด
ครับผม อ่ะ นะครับ ประมาณอ่ะสมมติตีเล่นๆ หกร้อย นะครับ ใน หกร้อย คนเนี่ย ถามว่า หกร้อย คนเห็นหมดไหม ไม่ แต่เห็นเกินจาก หกร้อย คนได้ไหม เป็นไปได้ แยกสองเรื่องนี้ให้ออกนะครับ หมายถึงว่าลูกเพจทั้งหมดเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ว่าลูกเพจคนนั้น เขาอาจจะ hide ข้อความหรือข้อมูลจากเพจเราก็ได้นะครับ เขาขอปิดไป เขาไม่อยากเห็นก็ได้ หรือลูกเพจมีเพื่อน แล้วเพื่อนลูกเพจกลับเป็นคนที่มากดไลค์กดแชร์ข้อมูลของเราก็เป็นไปได้ หรือ